สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง ช่างเอี๋ยวลั่นทุ่งเชิบๆนะครับ อยู่กับทีมงานรถแห่หลักสไตล์บุญหลายออนทัวร์ โอ้ใส่เกียร์นะลูกพี่ มาเหยียบคลัตช์เอ้ยดูหลังให้ด้วย อันนี้เราก็กำลังจะเข้างานน้องไอายไม่กินข้าว ไอายไม่กินข้าว นักร้องสาวครับ ไปกินข้าว มานี่ ไปครับอันนี้ก็กำลังที่จะถอย ไปจอดเล่นนะครับวันนี้วันที่ สามสิบนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่แฟนคลับช่างเอี๋ยวด้วยนะครับ เฮ้ยวันนี้โคสุกหล่อโอ้ยไม่ใช่ ตากล้องหล่อนะครับวันนี้ <laughs> เป่าลืดภาคเองครับผมวันนี้ เราอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ที่เด็ดเมืองบางกรวดเลยคันนี้ อู้สายไฟต่ำได้พี่ ครับ สายไฟต่ำอ่ะ ดูสายไฟให้ด้วยเด้อ แจมแจมแจมดูสายไฟให้หน่อย
เบา พอได้เบา เรือประมาณหนึ่งกิโลอ่ะ
เฮ้เบาเบาพี่เบาเบาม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 า ผ่านครับอุ้ย
โอนอาจจะไม่
ไปครับนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้
ใครไม่ใส่เม็ดไปเข้าครับ
เจ้า เบาครับเบาเบาเบา พี่อย่าเบาเบาดิเดินไม่ทัน ทีเด็ดนะ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ สั่นหน่อยสั่นหน่อย อุ้ยทีเด็ดเลยนี่ หยุดก่อนพี่ใส่แมสก่อนแป๊บนึง ใส่แมสก่อน เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้างาน อ่ะครับผมนี่กับทีมงานเฮ้ย เนี่ยอันตรายมากเลยครับมาชมทางลงครับ นี่ครับถ้าดินซุดมานี่ พิงเสาเลยนะ ดินดินซุดมานี่พิงเสาเลยนะพี่เอียว พี่ ถอยเข้าดีกว่าลงตรงนี้ถ้าซุดมานี่อันตราย ถอยเข้าดีกว่า ดูนะครับเอาหัวลงครับไม่ฟังครับ พี่พี่ถอยเข้าดีกว่ามันซุด มิกมิก อันตรายครับ ทางแบบนี้ พี่ถอยเข้าดีกว่า อันนี้ก็ดีมากครับมีจุดคัดกรองอะไรด้วย ไม่ถึงไม่ถึง นี่ถ้าจมมาซวยเลยนะนี่
หมดกันอีกกู
ต้องถอยเข้าครับ สถานที่แคบมากครับ ทำไมเขาไม่ ทำที่ขึ้นตรงนั้นให้เนาะ
เนี่ยหน่อยครั้งนี้ก็มี
เออไอ้ฝั่งนั้นน่ะลงง่ายๆเนาะ ซื้อดินมาที
โอ้
โบกรถด้วยโบกรถด้วย มันถ้าถอยเข้ามันได้ยูมันโยกไปนั่นได้
มันยกง่าย
เออ
ถอยง่ายกว่า มา
มามาพี่มามามาสายไฟพ้นแล้ว มามามา
หักเลย
อีกอีกอีก อักเลย ฝั่งนี้แข็งอยู่แต่ฝั่งนั้นอ่ะอ่อน อันตรายเหมือนกันนะครับ เบาพี่เบาเบาเบาเดี๋ยวดินสุดหนู มามาพอแล้วพอแล้ว พี่โยกหน้าได้ไหมพอพอ เดี๋ยวซอยแคบครับชายาใหม่ ตกข้างหน้าเด้อ ถ้าฝั่งนี้มันแน่นฝั่งนั้นมันไม่แน่น ตรงมาพี่ตรงมา ไปทางนั้นจมเลยนะ
ว่าเล่นแต่งี้งันยุ่งกันเล่นแบบนี้
เออเหมือนมหกรรมอ่ะ
เวียน
อืม
โอ้เรือ
เหลือแล้วพี่ข้างหลังไม่โดนเลย นี่ครับ เราก็เล่นกลางทุ่งนานะครับ อันนี้เป็นเด็กรถใช่ไหมครับ อ้าวเยี่ย พี่พี่ นี่หันตูดไปนี่นี่
ตามตามตามตะวัน
เอาหัวไปนู่นนะพี่
มาดูเราเขาเน้นฝั่งไหนล่ะ
ไม่รู้เขาอะ แต่ไปทางนั้นรถจมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็น
พี่เอาอย่าไปเด้อ รายงานด้วยจม เจ้าภาพจะเอาแบบไหนครับ เอาเสียงไปไหนครับ เสียงไปนู่น
อ๋อนี่ติดนางงานเขาเนาะ
มัน เสียงไปนู่นก็
นี่นี่
เอาหัวไปนี่ดีกว่าพี่จะได้ที่เปิดฝั่งนี้ยังไงตูดมันก็มีเสียงเหมือนเดิม เอาหัวไปนู่นแหละถึงที่เปิดข้างมันจะอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยเนี่ยเฉียงไปอย่างงู้นอ่ะ กลางทุ่งนาครับเดี๋ยวเราจะพามาชมเจ้าภาพตัวอย่างที่ดีนะครับผมว่า ว่า บางเขตเขาบอกว่าแห่ไม่ได้นะครับ อันนี้คือเจ้าภาพ ล้อมเลยนะครับผม แล้วก็ทำจุดคัดกรองนะครับใครที่เข้าก็ต้องวัดอุณหภูมิสวมแมสนะครับพอพี่พอจมหรอก พอ บ่อเก่าเลยจมเลยนะ นี่นะครับ ก็จะเริ่มทำ
อ่าเนี่ยอ่ะ มันไม่แดดด้วยถ้าอย่างงี้
ไป อืม
ตะวันน่าจะวิ่งอย่างนี้
ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากติดตามทางช่องช่างเอียวลั่นทุ่งเชิบเชิบนะครับผมเจ๊จ๋าลั่นทุ่งนะครับ แล้วก็ผลงานของ ทีมงานรถแห่บุญหลายทางช่องอีสานรถแห่นะครับผมสำหรับวันนี้ ก็จากลากันแค่นี้สวัสดีครับ